เลยครับ สังเกตครับ มือปืนนะ สังเกตครับจากมือปืนครับผมของไรลักษณ์ตอนนี้คุมรอบไฟครับ
กลับกลางสุดเลยไปกลางไปกลางจุ้มจุ้มไปกลางจุ้มไปกลางเลยไปกลางพี่เกียวกลับกลางพี่เกียวกลับกลาง
เนี่ยครับ LK ก็พยายามบอกว่าให้ไปตรงกลางนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่า LK รู้หรือเปล่าว่าเพื่อนบางส่วนโดนอุ้มออกไปแล้วครับ
ไหวเพื่อนไหวเว้ยเชื่อใจกูดิ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวสังเกตครับพี่ตีเราเห็นได้เลยว่า
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะครับก่อนเข้าคลิปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมา 3 วันถึง 4 วันได้นะครับ ไม่ได้อัพคลิปเลย เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปพาทุกคนเนี่ยไปย้อนชมกิจกรรม All Star Arena คู่ชิงกันเมื่อวานถ้าใครได้ดูเนี่ย บอกคำเดียวเลยว่า สนุกมันนะครับ ก็คู่ชิงรายการนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นทางด้านของ RR ไรลักษณ์ในนามของ Star Town พบกับ LK Lucky นะครับผมในนามของ ATK Reborn นั่นเองนะครับ ก็แข่งกัน 2 วันนะครับ วันแรกเล่นในบ้านของ RR นะครับ วันที่ 2 เล่นในบ้านของ Lucky นั่นเอง ซึ่งคู่ชิงคู่นี้เนี่ย เกินคาดกว่าที่ผมคิดนะครับ เพราะว่ามีไฟท์ใหญ่ให้ได้ชมกันแบบ สนุกเลยนะครับ ไม่มีแอบไม่มีอะไร ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยจะมาเล่นกันแบบแท็กติกเน้นผลนะครับ แบบปล่อยซึมกันหรือเปล่า ไม่มีครับปรากฏว่าคู่นี้ไม่มีก็มีไฟท์ใหญ่ให้ชม 3 ไฟท์ในวันแรกแล้วก็วันที่ 2 เช่นกันนะครับ ในวันแรกเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงวันแรกก่อน วันแรกเป็น RR ครับชนะด้วยสกอร์ 40 47-1 นะครับ ส่วนวันที่ 2 มาเล่นในบ้านของ Lucky นะครับ ก็คือ Summer City นะครับ เป็น RR ที่ชนะไป 53-0 รวม 2 วันสกอร์ 100-1 นะครับ เป็น RR ชนะ และก็ได้แชมป์รายการนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปพูดถึงวันแรกกัน แล้วก็วันที่2นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จากที่ผมดูในทุกๆไฟนะครับ ก็ต้องชม RR ก่อนว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับ เล่นได้แบบ เก่งอะเล่นได้เก่งจริงๆอะไม่ว่าจะเป็นปืนบนรถปืน on foot ไฟกลาง นะครับ คือเล่นได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ รวมถึง การอุ้มเอ๋อด้วยก็ถือว่าโหดใช้ได้เลย มีลายที่แบบโหดๆไล่ยากๆเนี่ย เยอะมากๆนะครับ ในส่วนของ LK เนี่ยก็ต้องชมเช่นกันครับ ในการไปเยือนนะครับ ก็พยายามสู้ได้ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ LK สู้ไม่ได้นั่นก็คือปืนบนรถ ปืน on foot คือปืนสู้ไม่ได้แล้วก็การเอาศพออกนะครับทำไม่ได้นะครับ เอาศพออกไม่ได้เนี่ยไม่แปลกเพราะว่า รอบนอกของไรลักษณ์เก็บหมดเลยนะครับ การที่จะเอาศพออกเนี่ยยากนะครับลักกี้ก็พยายามที่จะแพ็กกลางแหละครับ คือโดนบีบให้เล่นเฉพาะตรงกลางเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไรลักษณ์ก็ทยอยที่จะเอาศพออกพอตีล้มก็เอาศพออก ตีล้มศพออก พอมันเป็นภาพเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆนะฮะ ไฟของ LK ก็บางลงไปแล้วก็โดนกลืนไปในที่สุด หลายๆไฟในวันแรกจะเป็นภาพนี้นะครับ ก็คือปืนสู้ไม่ได้นะครับ กักศพก็กักไม่ดีเท่านะครับ แต่ไฟกลางเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็เลยแพ้ไปในวันแรกเนาะ ส่วนวันที่ 2 มาเล่นในบ้านของลัคกี้นั่นคือ Summer City นะครับ ซึ่งใน Summer เนี่ย จะไม่สามารถเอาศพขึ้นรถได้ นอกเหนือจากต้องห่อศพแล้วเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าไลลักษณ์จะไม่สามารถกักศพได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าไม่สามารถเอาศพไปทิ้งไกลๆได้นะครับทำได้เพียงเอาศพไปกักบริเวณรอบๆวงไฟ ซึ่งถ้าไกลมากข้อเสียนะครับ กักศพไกลคือ อุ้มศพแล้วไปกักไกลๆเนี่ย การที่จะเข้ามาเติมไฟเนี่ย มันก็ช้า หรืออาจจะแพ้ได้ มันก็เหมือนบีบให้เอาศพเนี่ย ไปกักใกล้ๆนะครับ ลักกี้ก็พยายามที่จะไปเอาศพมาแล้วก็ชุบมารีเนี่ยจะเห็นได้ว่าลักกี้เนี่ยพยายามจะเล่นแบบนี้นะ แต่ลักกี้เนี่ย ไม่เอาศพออกไปกักเลยนะ จากที่ผมดูกักไม่ได้ ก็คือปืนเหมือนเดิมครับ ปืนเหมือนเดิมเลย วันที่2ก็คือแพ้ปืนบนรถนะครับ รอบนอกคือสู้ไม่ได้ เป็นภาพเดิมเหมือนวันแรกเลย แต่แค่ ลักกี้เนี่ย จะรีศพได้ง่ายกว่าเดิมนะครับรีศพได้ง่ายกว่าเดิม แต่ว่าการที่จะไปรีศพเนี่ยมันก็ยากอีกแล้วโดนปืนของไลลักยิงตัดตลอดในขณะเดียวกันเนี่ยไลลักก็เอาศพออกชิวเลยนะครับ ก็แพ้ไปในไฟแรก ซึ่งไฟแรกผมชอบมากลักกี้สู้ได้ดีนะ ไฟที่อยู่บริเวณแถวๆริมทะเลนะครับ คือสู้ได้ดี ส่วน fight 2เนี่ยยิ่งเห็นภาพชัดเลยคือ สู้ไม่ได้คือรอบนอกสู้ไม่ได้เลยนะครับ สู้ไม่ได้เลย ก็คือไม่สามารถเอาศพออกได้ คือจะเน้นแพ็กกลางอย่างเดียวอะ่ะ ซึ่งมันจะเห็นภาพแค่ช่วงแรกๆ สังเกตจะเห็นภาพของลักกี้ในช่วงแรกๆ ก็คือเฮ้ย fight ลักกี้มันแน่นว่ะ แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ย เริ่มบางลงไปไลลักกลับมานะครับไลลักจะกลับมาช่วงประมาณกลางๆ fight แล้วก็จะกลืนไปในที่สุดจะเป็นแบบนี้เลยภาพในวันที่ 2 เช่นเดียวกับวันแรกนะจะเป็นสไตล์นี้นะครับนั่นคือผลของการที่ไม่สามารถ เล่นวงนอกได้นั่นเองซึ่งไลลักเนี่ยตัวปืนเขาโหด โหดจริง ปืนบนรถหรือว่าปืนที่ไปอยู่ตำแหน่งจุดที่อีกฝั่ง มองไม่เห็นนะครับ บนดาดฟ้าบนซอกตึก อะไรแบบนี้ซึ่ง คนเล่นปืนไลลักค่อนข้างที่จะเล่นฉลาด <coughs> ก็ชนะไปได้ fight 2นะครับ ส่วน fight 3เนี่ยก็เหมือนเล่นแบบถอดสมองแล้วสกอร์มันไม่ทันละ ตามไม่ทันเวลาก็บีบก็เล่นกันแบบชิวๆก็เป็นไรลักชนะไปทั้งหมดเลยนะครับทุก fight ทั้งวันแรกวันที่ 2 จนสกอร์อย่างที่บอกครับ100-1นะครับก็เป็นไรลักที่ เอาชนะลัคกี้ได้จนคว้าแชมป์รายการ All Star Arena ในซีซั่นแรกนะครับก็เป็นชัยชนะของไลลักนะครับส่วนลัคกี้ก็ได้รองแชมป์ไป ก็ประมาณนี้สำหรับซีซั่นแรก ส่วนซีซั่น2เนี่ยเหมือนกับเขาเอ่ยมาแล้วนะ ว่าจะมีซีซั่น2แน่นอนนะครับในช่วงเดือนกันยาสิงหาประมาณนี้ ซึ่งซีซั่น2ผมมองว่าเดือดแน่นอน เพราะเขามาในนามแก๊งไม่ได้มาในนามของเมือง นะครับ ก็เหมือนกับ จะมีการคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ยังไม่รู้ว่าวิธีการคัดเลือกยังไง แต่ว่าเดือดแน่นอนมีหลายแก๊งเข้ามาเล่นแน่นอนนะครับ ต้องติดตามในซีซั่น2เนาะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ